ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม คุณผู้หญิงเสื้อแดงอ้าวไม่ใช่คุณผู้ชายเสื้อแดงครับ
ครับ
ผมขอลองขับไอ้รถมอเตอร์ไซค์ที่คุณเก็บไปตะกี้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ เจเจเจ เจเจ เจ มันมอไซค์ของคนเนี้ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอเขามาเขาน่าจะเหม่ออยู่
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับ
ไม่ครับมันแรงไหมครับ
ก็ วิ่ง200อะพี่แต่งเต็ม
แต่งเต็มแพงไหมครับ
อะต้องถามเขาน่าจะประมาณ รวมๆน่าจะประมาณ2-3 แสนประมาณเนี้ย
โอ้โหเชี่ยแต่งเต็มโคตรแพงเลย
รวมค่ามอไซค์ด้วยนะ
แต่จริงคือเราไม่ต้องรับก็ได้นะ ขายให้น้องไปเถอะน้องมันไม่มีรถใช้อะ เราเก็บไว้หลายคันกัน
พี่ชายเลงคันนั้นไว้เหรอ
ผมอยากลองขับก่อนซื้อครับ
อ๋อ
ใช่
พี่ชายเคยขับตัว700,000ไหมอะ
BF เหรอครับ
เดี๋ยวไปดูชื่อแป๊บ
ใช่ครับ BF
มันดีไหมอะ
โคตรแรงครับ
เดี๋ยวอยากได้มากเลยเนี่ยแต่ฟาร์มจนเจ็บมือไปหมดแล้วอะ
ใช่ครับ แรงมากครับแรงแบบแรงบรรลัยเลยครับ เฮ้ยนี่ไงที่เขาซื้อป่ะ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง
ครับ
<laughs>
ผมขอลองขับหน่อยได้ไหมครับ
มอไซค์อะเหรอ
ใช่ครับไอ้คันเขียวๆที่คุณผู้หญิงซื้อตะแกะคือผม
นี่ไงเจ้ก็มาพอดี โอเค
ดีครับ
พี่ชายเขาจะลองมอเตอร์ไซค์แต่ว่าพี่ชายเขาขอมอเตอร์ไซค์พี่ผู้หญิงไปแล้วนี่นี่
อ๋อ อ๋อ
คันของคุณเจ้นี่แต่งเต็มป่ะครับ
เต็มแล้วครับเอาไหม
มันแพงไหมครับแต่งเต็ม
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ อ่าเดี๋ยว บวกแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะ
ได้เลย
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงไอ้สัตว์ อุ้ยแรงคนดูแรง แรงเลย แรงอะเนี่ย เนี่ยขับส่งข้าวแบบเนี้ยสบายถ้าแรงอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือมันแพงไหมเนี่ยแต่งเต็มเนี่ยดูดิแต่งเต็มมันแพงป่ะครับ
ก็จะฟาร์มเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวลองถ้า
ประมาณ100,000ครับข้างในน่ะ
100,000เหรอครับ
ใช่ข้างในอย่างเดียวนะ
ขาย
น่าจะไม่เกิน100,000นะ
อ๋อคื
100,000 เป๊ะๆละกัน
อแบบแต่งแค่เครื่องเลยเหรอครับ100,000
อ่า ไอ้นะครับ
คือแค่เครื่องเดียวเหรอครับ100,000หรือว่ารวมทั้งหมดแล้วที่เป็นข้างใน
อ่ารวมทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดเลย
อ๋อแบบนี้ผมซื้อมือหนึ่งหรือซื้อถ้าสมมติผมรับมือสองมันจะมีคนขายผมไหมคุณว่า
ไม่น่าจะค่อยมีคนซื้อนะคันนี้
มันแรงอยู่นะครับเนี่ย
ได้แรงอยู่มัน160,000เลยเหมือนเก็บตังค์อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ได้รถโลรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
คุณเคยลองขับ BF ยัง
เคยแล้วแต่ว่าขับแบบทางสั้นๆเอง
โคตรแรง แรงมาก
ใช่ไหม โบ
อยาก
แรงครับ
แต่โบจะฟาร์มเหรอโบ
ได้ ก็ถ้าเกิดแบบได้สัมผัสก็อาจจะมีแรงฟาร์ม
เขาไม่อยู่อ่ะดิพี่เขาอ่ะ
อืมพี่ชายรู้จักคนมี BF ไหมอะ
แสดงว่า อันนี้คือ แต่งเต็มทุกอย่างเหรอครับ
ใช่ครับ
คนที่ขับ BF ก็อันนะครับที่เป็นกลุ่ม MC อะไรอะครับสักอย่างอะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่เมื่อกี้ลองโทรหาเขาดู
พี่ซิกกี้ เขาไม่อยู่นะ
เขาไม่อยู่
เอาละคนตะกี้เขาไปแล้วครับไอ้ที่เขาซื้อใหม่ๆอ่ะผมอยากรู้เดิมๆมันแรงไหมหรือว่ามันก็ไม่ต่างกันเยอะไอ้คันเนี้ย
อืมยากละจำความรู้สึกแรกไม่ค่อยได้แล้ว ประมาณ170ละกัน180 170 180อย่างละลืม
อืม
ใช่อยากได้จะซื้อเลยของมันต้องมี
อยากได้ก็ซื้อของก็อยากได้ก็จัดประหยัด
ของมันต้องมีใช่ไหมครับ
ถูกเท่จะตายขี่มอไซค์
ทำไม จริงจริงจริงโดยเฉพาะ BF เท่มากอยากได้ เจ้ขอได้ไหม300,000อะ
อันนี้นะโบ ทางชีวิตเจเลยนะ
อะไรนะ
ทางชีวิตเจ
ตอนนั้นโบก็ให้ทั้งชีวิตโบเหมือนกันนะ
เจ๊อยากมีเงินเพิ่มไหมล่ะครับเจ๊ขายคันนี้ให้ผมเนี่ย
<laughs>
มันได้นะสิ หนาวโบจะเข้ามาหรือเปล่าก่อนโบยังไม่เข้ามาเลย
โบเข้าเลยเนี่ยอีปุ๊บอื้อ
ไหนประเด็น
ดีนะเว้ยทุกคนถ้าเอาไว้ส่งข้าวอ่ะคือส่งแค่รอบเดียวมันก็ได้ทุนคืนแล้วเฮียเอาไงดีวะพี่ว่ามันไม่น่ามีคนขายหรอกแบบที่เขาบอกอ่ะแล้วมาอยู่ดีกูมา
หือ
feel มอไซค์วะเนี่ยดูสีดำยังดุอ่ะดูดิสีขาวไม่สวยแล้วสีดำแบบอย่างเท่อะสีน้ำเงินก็เท่
บ๊ายบายค่ะพี่ชาย
บ๊ายบายค่ะพี่ชาย
ครับครับครับ
อยากได้
ของมัน
ครับ
ก็จัดประหยัดทำไ
ต้องมีครับจริงครับ
ครับผมเลยจะมาเสียเงินนะเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยยืนวนอยู่เนี่ย
ม
ของมันต้องมีของมันต้องมี
เอาเลยเนี่ย โคตรเท่เลยพี่ชายดูดิ
จริงพี่ชายพี่ชายเวลาพี่ขับตามใช่ป่ะพี่จะแซงทุกคันที่มันขับอยู่บนถนนอะ
จริงจริงจริง
จริงเหรอ
ใช่พี่
มา 160,000 เอามาขายผมมาเนี่ยมาเดี๋ยวผมซื้อให้เดี๋ยวคุณจะได้มีเงินเนี่ย
ความรู้สึก
<laughs> ไม่ได้ดิ
มาเดี๋ยว 160,000พร้อมโอนเลยเนี่ยพร้อมกดเลยเนี่ยตรงตู้นี้เนี่ย
โหไปสุดๆพี่ชายซื้อใหม่เลยวันนี้เดียว260,000อะรวมๆแล้วอะ
รวมๆแล้ว260,000รวมแต่งอ่ะ
ชิวๆพี่ชายมีอยู่แล้วร่ำรวย
คือแบบจริงๆมันแต่งแค่เครื่องมันก็พอป่ะครับใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้แต่งเยอะเนี่ยแต่งแต่งสี
ใช่แต่งทุกอย่างเลยเอ้ยแต่นี่ยังไม่เอของสวยงามนี่ยังไม่เสร็จ
โอ้โห
ยังเหลือไฟเนี่ยไฟยังขาวอยู่เลย
ไม่กล้าแล้วอะไม่กล้าไปเอาตังค์ไปแต่งคุรุมาหมดแล้วอะ
ฟาร์มอะไรกันครับเนี่ยฟาร์มอะไรกันครับรอบเมือง
ใช่ครับ
ใช่
มือกับคีย์บอร์ดยังอยู่ดีไหมครับ
หมดละ
พี่ชายคิดดูดิ
พอละ
300,000 2 วันน่ะพี่ชาย
โอ้โห
ก็ไม่ฟาร์มอย่าง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
มือไม่รู้สึกอะไรแล้วอะพี่ชายอะพี่ชายซื้อยังซื้อยังแล้ว
อื่นพอละ
โอ้โห
พี่ชาย เร็วเร็ว
ไออัน
รอดูนะเนี่ยรอดูนะเนี่ย
ไหนมันท้อพี่ชายของมันต้องมีพี่ชายขับแซงทุกครั้งอุ้ยช้าจังเลยคันอื่นช้าจังเลย
จริงพี่ชาย
หล่อเลยใช่ไหมถ้าซื้อคือหล่อเลยใช่ไหม
อะไรเงี้ย
โคตรหล่อเลยพี่ชาย
จริงพี่
ไม่ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อฟูเรียไง
พี่ชายจะแบบ
อย่างเท่าไหร่อะพี่ชาย
อ๋อ
ฟูเรียมัน2.8 ล้านนะครับ
โห
โอ้โห
ตอนนี้พี่ชายมีเท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้มีอยู่แสนกว่าบาทครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืมคิดแค่ละอีกสักอีกไม่กี่แสนเอบอลเก้าแสน
<laughs> ไม่แต่แบบผมแบบส่งข้าวไงแต่ผมชอบขับมอเตอร์ไซค์ไงเวลาส่งข้าวอ่ะ
ใช่ไหมขับมอไซค์ส่งข้าวโคตรเท่อะพี่ชาย
มันมันอ่ะมันอ่ะ
พี่ชายจะแซงจริงจริงจริงมันแบบเงี้ยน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 อ่ะ
จริง พี่แสนฟังแซงแล้วกดเลย
ซื้อเลยพี่ชายอยากได้ก็จัดประหยัดทำไม
ยูเก่งมากสองคนนี้นี่มาโลเซลปะเนี่ย
โหพี่ชายเข้ามาคันนี้คันแรกอะพี่ชายของมันต้องมีอะไม่สนใจอะไรแล้วอะทำทั้งวันทั้งคืนเพื่อคันนี้เลย
เนี่ยอีกนิดเดียวก็ยืน มันแบบ must have อะพี่ชายมีคันนี้ปุ๊บใช่ไหมพี่ชายก็จะมีแรงฟาร์มแบบแรงส่งข้าวแบบโอ้ยมอไซค์เร็วจังเลยพี่ชายก็เอาไป
จริง เท่สุด
<laughs>
ทำไอ้อะไรนะไปซ่อมไฟได้เลยพี่ชายมอไซค์ซ่อมไฟเร็วสุดๆเนี่ยเมื่อกี้
ๆจริง
น้องพี่ชายใช่เปล่า5,000แล้วเนี่ย
ก็ผมเพิ่งขายคันนั้นอะไรให้มันไปอ่ะ
อ้าว
มันเล้าหรือผมขายมันไป60,000อ่ะ
อ๋อ
คันไหนบาติอะเหรอ
อ๋อ
ได้ไอคันที่ร้านค้ามัน90,000นะครับแต่งเต็มผมขายมันไป60,000
อ๋อนี่ไง160,000พอดีเลย
เนี่ยพอดีได้ค่ะพี่ชาย
ไม่ผมอยากรู้ว่าแค่แบบแต่งเครื่องคือมันเท่าไหร่อ่ะแบบแต่งเครื่องกับโบมันเฉยๆอ่ะเพราะว่าส่วนอื่นผมไม่น่าแต่งอ่ะ
เครื่องประมาณเทอร์โบ28,000เครื่องก็น่าจะประมาณ28,000
มัน
ก็ประมาณ40,000นะถูกป่ะ ก็รวมๆแล้ว 200,000อ่ะถูกป่ะ
ประมาณ 50,000กว่า
200,000รวมรถแล้วอ่ะ
ใช
260,000 รวมรถ
่
อ่ะ
260,000
ก็รถมัน160,000แต่งเครื่องอีก 50,000ก็เป็น 201,000ถูกป่ะ
ใช่เอาแต่ อ๋อ ใช่ประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวผมซื้อเลยก็ได้
เฮ้ยรอดูรอดู
นี่
ซื้อดีไหมเนี่ยคนดูยี่โดนมันป้ายยาเนี่ยกูไม่แต่เราทำข้าวไงวันนี้ว่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย จะส่งเงินแก๊งแล้วนะดำเขียวอ่ะ
โอ้แปลว่าเมื่อกี้เขากดเงินเป็นล้านออกมาเลยนะเนี่ย
เออดำเขียวสวยว่ะ
ฮึบมันเฮือกเดียวเท่านั้นพี่ชาย
กดเร็วพี่ชายกดเร็ว
พี่ว่าดำล้วนอ่ะสวยดำเขียวอ่ะเนี่ยหรอสีหลักเป็นสีดำอะไรคือสีหลักวะนี่หรอ เนี่ยนะ ล้อเขียวเนี่ยนะ เอาสรุปกูเสียเงินซื้อมอไซค์ใช่ไหมเนี่ยคนดูเอาไว้ส่งข้าวได้พี่ไอ้สัสเฮ้ยแต่ไม่แต่ว่าถามมันแรงไหมมันแรงเว้ย อันไหนคือสีหลักอ่ะเออสีดำมาสวยเนี่ยสีดำไม่สวยหรอพี่ว่ามันทำไมพี่ว่าสีดำมันสวยวะดำล้วนอ่ะเออสีดำมันดุอะเนาะเนี่ย อันนี้คือรอเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
รอดูพี่ชายไง
โอ้ป้ายยากันมากเลยอะ เอาไว้จกไฟได้ด้วยแต่มันน่าจะขายได้คิดว่า
มันหาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ถ้ามันเป็นสีม่วงอะ
รถสวยจังครับรถสวยจังคร
ไม่แล้วถ้ามันเป็นสีม่วงอะครับ
ับ